สำหรับวิธีการนะครับพี่ล้วนเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วน ก้นของ หอมใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหัว ตรงนี้จะเป็นส่วนหัวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำตามนะครับ เราจะหั่นส่วนหัวนี้ออกนะครับ จากนั้นเราก็มาผ่านะครับ ไม่ต้องผ่านตรงนี้ออกนะครับ เราก็ผ่าตรงกลางไปเลยนะครับ แล้วก็จะ ได้แบบนี้นะ จากนั้นเราก็ดึง ส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ ก็จะเป็นเปลือกนะครับ อย่างนี้ นะครับ จากนั้น เดี๋ยวเราก็ ทำแบบนี้ แล้วก็หั่น จากนั้นเราก็มาหั่นแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าหอมเรามันจะติดกันนะครับ มันจะไม่กระจายนะครับ แล้วก็หั่นเฉียงๆนะครับ นี้เราก็ทำเหมือนกันนะครับ เราก็หั่นเหมือนกัน นะครับ หอมเราก็จะเป็นลูกอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาหั่นให้เป็นฝอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ อย่างนี้เลยนะครับ เราก็หั่นตามทาง ทางขวางนะครับ เราจะทำให้เป็นชิ้นเล็กขนาดไหนแล้วก็แล้วแต่เรานะครับ ก็จะหั่นง่ายขึ้นนะครับ หมูนะครับทำหมูเบอร์เกอร์นะครับ สำหรับวัตถุดิบที่จะทำในวันนี้นะครับ ก็ จะมีหมูบดนะครับ ติดมันนะครับ ที่ใช้ก็จะประมาณ ครึ่งโลนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ เป็นหมูบดติดมันครึ่งโลนะครับ แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่นะครับหนึ่งหัวนะครับ หั่นให้ละเอียดละเอียดก็ได้นะครับหรือจะหั่นพอหยาบๆก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี เกลือนะครับ แล้วก็จะมีพริกไทยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีน้ำมันหอยนะครับ เพิ่มรสชาตินะครับ แล้วก็มีไข่ไก่หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ ซอสมะเขือเทศนะครับ วัตถุดิบนะครับ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มหมักกันเลยนะครับ สำหรับวิธีการก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ เราก็จะ เทหัวหอมนะครับ ที่หั่นไว้นะครับ ประมาณหนึ่งลูกนะครับ ลงไปเลย แล้วก็จะ เติมเกลือนะครับ ก็สักประมาณ ครึ่งช้อนชานะครับ โกกะเอานะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีพริกไทยป่นนะครับ ก็ครึ่งช้อนชาเหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปเลย ก็กะเอาก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็น ซอสมะเขือเทศนะครับก็อาจจะใส่สักประมาณ สองช้อนโต๊ะ นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับน้ำมันหอยก็ประมาณสักสองช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ส่วนผสมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะ เขียนไว้ใต้คลิปนะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆก็ เข้าไปตามกันดูนะกันได้นะครับ ในการผสมนะครับเพื่อนก็อาจจะใช้ มือก็ได้นะครับ ก็ ขยำขยำนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เติม ไข่ไก่นะครับหนึ่งใบนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมนะครับให้เข้ากัน นะครับคนไปเรื่อยๆ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ สำหรับวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีแบบ ง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆเร่งด่วนนะครับสำหรับเพื่อนๆสามารถที่จะ ทำกิน เองที่บ้านได้นะครับ เป็นสูตรที่ทำกันง่ายๆนะครับแค่เราไปซื้อหมูบดมานะครับหรือสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบไก่นะครับเป็นไก่เป็น เนื้อนะครับก็สามารถที่จะ ทำได้เหมือนกันนะครับโดยใช้ เนื้อที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ส่วนผสมก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็คนไปจนกว่า ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี นะครับคนไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่คนไปแล้วนะครับพอส่วนผสมเข้ากันดีนะครับเพื่อนก็ หมักทิ้งไว้นะครับวางไว้สักประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ส่วนผสมนะครับเข้ากัน หลังจากผ่านไปสามสิบนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกันนะครับ จากพอเราปั้นเป็นก้อนเสร็จแล้วนะครับเราจะใช้เป็น วงกลมแบบนี้นะครับ ก็จะมีแผ่นพลาสติกแผ่นหนึ่งนะครับวางลงไปนะครับเสร็จแล้วเราก็ วาง ไอริงกลมๆเนี่ยครับวางลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาเบอร์เกอร์ของเราที่หมักไว้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะชั่งให้เท่าๆกันก็ได้นะครับ แต่ นี้เราทำกินเองเราจะ ใส่ตามที่เรา ชอบนะครับ ใส่ตามที่เราพอใจนะครับ เราก็ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็อาจจะประมาณสักหนึ่งร้อยกรัมก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็จะ เป็นทรงเบอร์เกอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำเบอร์เกอร์ของเรานะครับ ไปแช่ตู้ freeze นะครับ หลังจากที่ได้เบอร์เกอร์แล้วนะครับ ทั้งหมดที่ทำนะครับวันนี้ครึ่งโลนะครับ จากสูตรที่ทำวันนี้นะครับ ก็ได้ประมาณเจ็ดก้อนนะครับ นำไปแช่ตู้ฟรีซนะครับ ขนมปังเบอร์เกอร์นะครับ จาก ตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะครับ หรือจะทำเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมก็จะมีลิงก์สำหรับทำ bun ให้กับเพื่อนๆที่จะทำเองนะครับ สำหรับ bun ตัวนี้นะครับก็จะเป็น เป็นขนมปังบันเบอร์เกอร์นะครับ ที่ทำมาจาก เป็นเป็นผักนะครับ เป็นผงผักนะครับ สีเขียวๆนะครับ ก็คือเป็นส่วนผสมของผงผักนะครับ แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็จะ ทำเป็นแว่นๆนะครับ ก็จะมีชีสนะครับ จะใช้ชีสหนึ่งแผ่นนะครับ ก็จะมีมะเขือเทศนะครับ แล้วก็จะมีผักนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็ผ่าขนมปังนะครับ ออกเป็นสอง สองชิ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมาหั่นมะเขือเทศนะครับ สำหรับเราทำกินเองนะครับ เราก็ใส่ตามที่เรา พอใจนะครับ ใส่ที่ที่ใส่ตามที่เราชอบเลยนะครับ อันนี้ที่หั่นก็อาจจะทำอาจจะใส่ไม่หมดนะครับ หอมหัวใหญ่เราก็จะหั่นเป็นแว่นๆนะครับเอาแค่นี้ก็พอนะครับที่เหลือเราก็เก็บไปใช้งานเราก็จะมีชีสนะครับ ก็จะมีซอสมะเขือเทศนะครับก็ขาดไม่ได้นะครับซอสมะเขือเทศนะครับ อันดับแรกเราก็จะ มาทอดเนื้อเบอร์เกอร์ก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ตั้งกระทะนะครับเป็นไฟกลางนะครับ สำหรับที่จะทอดนะครับก็อาจจะเป็นใส่น้ำมันพืชก็ได้นะครับหรือเพื่อนจะใส่เนยก็ได้นะครับในการทอดนะครับ หลังจากไฟร้อนแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ใส่เบอร์เกอร์ของเพื่อนลงไปที่กระทะเลยนะครับ ก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับไฟกลางจนกว่าเบอร์เกอร์ของเพื่อนจะสุกนะครับ ทอดเบอร์เกอร์นะครับเราก็อาจจะหาอะไรมาครอบไว้นะครับเพื่อที่จะทำให้เนื้อเบอร์เกอร์เราสุกไวมากขึ้นนะครับ หลังจากคิดว่าน่าจะสุกสักครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมากลับด้านกันนะครับ เพื่อนๆก็กลับด้านเบอร์เกอร์ของเพื่อนนะครับแล้วก็ ทอดต่อนะครับ ปิดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาเช็คดูนะครับว่าเบอร์เกอร์ของเราสุกหรือยังนะครับ ก็สุกก็กดลงนะครับ ก็ถ้าเป็นเบอร์เกอร์หมูก็จะออกเนื้อจะแข็งๆนะครับเวลาสุกเนื้อเขาก็จะแข็งๆนะครับ กดๆดูนะครับ ถ้าไม่มั่นใจนะครับเพื่อนๆก็ สามารถทอดต่อไปได้นะครับ อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับเพราะว่าเราทำเบอร์เกอร์หนาไปหน่อยนะครับ แต่เพื่อความนะครับได้เยอะเราชอบเยอะๆนะครับเนื้อเบอร์เกอร์เยอะๆนะครับตามที่เราอยากได้เลยนะครับ หลังจากที่เนื้อเบอร์เกอร์ของเรานะครับสุกแล้วนะครับก็เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเรามี กระทะใบเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะ ย่างขนมปังบันเบอร์เกอร์ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ล้างกระทะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะย่างขนมปังนะครับ เราก็จะย่างขนมปังกับเนยนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับ พร้อมกับหัวหอมนะครับ ระหว่างที่ย่างขนมปังนะครับผมก็จะ แกะแกะชีสนะครับ วางลงไปบน เนื้อเบอร์เกอร์นะครับเพื่อที่จะให้ ชีสนะครับละลายนะครับระหว่างที่เบอร์เกอร์ยังร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบอร์เกอร์กันว่าร้อนหรือยังนะครับเบอร์เกอร์เรานุ่มแล้วนะครับเพราะว่าโดนความร้อนนะครับ เบอร์เกอร์เราได้แล้วนะครับเบอร์เกอร์นุ่มนะครับ แล้วก็มีความร้อนนะครับเราก็จะ ยกออกนะครับ เราก็จะใส่ผักลงไปก่อนนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ยาวไปนิดนึงเราก็ตัดออกนะครับ ใส่ผักลงไปเลย อาจจะเป็นผักกาดแก้วก็ได้นะครับ ก็เป็นหอมนะครับ ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ แล้วเราก็ตามด้วยเบอร์เกอร์นะครับ ที่ใส่ชีสไปแล้วนะครับ วางบนด้วยขนมปังนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วพร้อมที่จะรับประทานนะครับ พร้อมที่จะกินได้แล้วนะครับ กับซอสมะเขือเทศนะครับ